สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับแอมบิดลิสเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อยู่ในค่ายแอมบิดลิสครับผมมาเล่นเกมไม่ค่าย PG นะครับทุน 5,000 เลยนะครับผมนะเอาใส่ที่ bet 100นะครับยาวๆกันเลยเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปเลยครับผม ไปผมพันรอบยาวๆนะครับ ไป มันเป็นเกม combo ครับผมนะไปดูช่อง YouTube ต่างๆเขาทำนะครับ มันเป็นเกม combo นี่หว่านะครับก็เลยแบบเอาลองใส่ยันยาวๆดูนะครับผมนะ จะรอดหรือจะปังหรือจะพังนะครับผมนะ ก็ท่านผู้ชมถามว่าวันนี้ทำไมไม่เห็นลงคลิปเลย แน่นอนนะครับ น็อก <laughs> ก็น่าจะรู้ดีนะครับถ้าหายไปอย่างนี้เนี่ยรู้เรื่องครับผมน็อกครับผมโดนไปหลายกลมนะครับผมนะ เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ก็ยังเสมียอยู่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยก็ยังเสมียอยู่เนี่ย ยังบ่สวงเลยนะครับผมนะมันต้องซ้ำนะครับเนาะมันต้องซ้ำไก่เหงาครับผม นี่แหละครับผมเกมใหม่ค่าย PG นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมาจังหวะนี้ ลงมาครับผม scatter 3ตัวมันจะเป็นลักษณะ โอ้ข่อยมึนครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอดเหลียงกักนะครับผมนะข่อยบอกเลยนะครับ ซื้ออย่างมาเนี่ยก็บ่ได้โอ้ยกินบ่ได้นะครับผมนะหิวหลายแต่กินบ่ได้นะครับผม โอ้ยน่าจะเข้าใจเนาะ สายเขาเรียกว่า สายแข็งครับผมซุ้มสายแข็งน่าจะรู้เรื่องเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ โอ้ บอกเลยนะครับโดนไปหลายดอกนะครับผมนะ เอารางวัลก้อนโตนะครับเนาะ 3,400 ไปเลยนะครับผมนะหวานเจี๊ยบครับผม หน่อยๆครับผม พอมีกำไรอยู่นะครับผมนะ ก็กะว่าเอาทุนมาแบบหวังผลเลยนะครับผมนะ ไม่รู้มันจะหวังเลยวะเนี่ยเกมใหม่เนี่ย โอ้ยขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ไหวอีหลีครับอาการนี่ค่อยบอกเลยนะครับเสียงไม่ไหวสิอาการเสมียเลยครับผมนะ สวอยครับผมสวอยแห้งครับผม <laughs> บอกเลยนะครับ หลังจากกินเสร็จนะครับผมนะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องเลยครับผม โอ้โหโลกทั้งใบหมุนได้ครับผม เดินหน้า3หลัง2กว่าจะออกจากห้องน้ำได้นะครับผมบอกเลยนะครับผมนอนในห้องน้ำเป็น 2-3 ชั่วโมง <laughs> ออกจากห้องน้ำบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยโอ้ย หนักหลายนะครับผมนะ จะออกก็ออกบ่ได้นะครับอีหลีครับผม ผมบอกเลยนะครับถ้าสายแข็งน่าจะรู้เลยนะครับถ้ามันเอาแล้วไงจังหวะนี้ก็เต็มเคียงครับผม <laughs> จะหันหน้ามาเต็มเคียงอีก <laughs> โอเครางวัลก้อนโตนะครับเนาะ 7,000แล้วครับผมตอนนี้เนาะครับเนาะได้อยู่ โอ้ยปวดหัวหลายครับพี่น้องเอ้ย อยู่ยากครับผมอีเดียวอยู่ยากครับผม อย่าไปหากินหลายเด้ออย่าไปว่าเจ้าของคอแข็งเด้อ <laughs> เวลามันเปี้ยขึ้นมาเนี่ยโอ้ยบอกรวดนะครับผมนะ ออกจากห้องน้ำบ่ได้ดอกนะครับผม ถ้าลุกจากที่นอนบ่ทันก็พุ่งเต็มที่นอนแหละครับบอกเลยนะครับ <laughs> พุ่งเต็มที่นอนเลยล่ะ อีหลีครับผม สายนี้ น่าจะรู้ดีกันนะครับผมนะสายตึงเปี้ยเนี่ย ข่อยบ่ไหวเลยวันนี้ข่อยยกมือว่าบายบายเลยโอ้บ่ไหวครับผม เสียงก็อ่อยๆเนาะ ก็ FC ก็ไปตามมาหลายคนนะครับโอ้ยข่อยน็อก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 ครับผม รอตรงๆจังหวะนี้เรียบร้อยเรียบร้อยลงมาฮึบไม่มาครับผม โอ้ย นี่ขนาดปัจจุบันนี่ก็ยังร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่เลยเนี่ย <laughs> บอกแล้วอย่า อหย่างนะ เอิ้นว่าอย่า คิดว่าเจ้าของแข็งเป็นไงล่ะบาดที่เดียว บอกเลยนะครับนี่ยังปวดหัวยังไม่หายเลยนะครับผมนะ เห็น FC ถามหาหลายคนนะครับเกมใหม่ค่าย PG ก็เลยมาจัดให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ เนี่ยครับจากได้ 7,000 นะครับปั่นไปปั่นมาก็หายเบิดนะครับเนาะ เด่นเขาดากเจ้าของนะครับผมนะ โอ้ยเสืองจะเข้ายากอยู่ดอกครับผมผมเบิ่งแล้วนะครับผมนะเสืองจะเข้าโบนัสยากอยู่นะครับจังสิเป็นแนวนี่ อีหลีครับผมโอ้ ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้วเขาดากเจ้าของแล้วบาดนี้ แรกๆก็เหมือนจะมาดีนะ <coughs> ไว้แตกไป เต็มเกี่ยวกับมั้ง <laughs> สวย <laughs> โอ้ นี่ตอนนี้ข่อยก็ยังร้องโอ้ยโอ้ยอยู่เนี่ยโอ้ยยากปวดหัวตึ๊บนะครับ บอกเลยนะวินมองครับผม มันเป็นวินธรรมดาวินมองเลยครับผม นี่ลูกก็ยังหมุนอยู่เลยเนี่ยโอ้ย มันแย่อีดีเลย <laughs> อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิปฏิวาดครับเนาะ <laughs> เขาบอกให้ไปยำอหย่างวะ ใบบักซิดาได้เนาะใบบักซิดาครับผมข่อยก็ไปยำนี่นะครับผม คือเก่า มันก็ <laughs> เสมียคือเก่านะครับเนาะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเข้าโบนัสแล้วครับผมได้มา12 free spin เนาะครับเนาะ สัญลักษณ์สักโอเคครับผมเข้าใจ <laughs> อันนี้อ่านแล้วเด่น ก็จะเป็นเหมือนเกมอะไรวะถ้าเป็นลักษณะวายยืนกลางเงี้ย อ๋อเส้นทางกองจองนะครับผมนะเหมือนกันเลยนะครับผมนะถ้าวายยืนกลางอย่างเงี้ยนะครับ วายยืนกลางนะ เดี๋ยวถ้าคอมโบบ่อยๆคูณเยอะๆขึ้นไปเนี่ยโอ้มันก็แตกโอ้มันแตกสนั่นเหมือนกันละครับผมนะ แตกสนุกดีนะครับเกมอย่างนี้เนาะ ถ้าแตกโหดนะครับผมนะเกมอย่างเงี้ย อีหลี นะครับผมนะตอนนี้ก็คูณ6แล้วเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ตายตาย โอ้ได้เท่าไหร่เนี่ยได้1,300อยู่เลยเด้อนี่ bet 100เด้อนี่ bet 100เด้อนี่ห่วย โอ้ยถ้า bet 20 30ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ก็ได้พอ200บ่บุญนี่ก็ได้ ถ้าแตกมาแตกหนักนะครับเกมพวกนี้จริงๆนะ เนี่ยตัวคูณมันเอาเตี๋ยมเคียงครับผมสวยมีต่อไหมเอ่ยเอาเตี๋ยมเคียงอีกครับผมมีต่อไหมเอ่ย รางวัลก็ตัวนะครับเนาะ2,800วาซานนะครับตอนนี้ก็แตกมา 4,200 แล้วเนาะครับเนาะ มันเป็นคือจังบ่สวง <laughs> มันเป็นเงงงักจังไหนบ่ โอ้ยจบเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจบเท่าไหร่เฮ้ย 4,200 ครับพี่น้อง ได้มา42เท่าครับผมเอาละนะครับผมนะ ก็ ทุนมา 5,000 นะครับก็ได้มาที่ 2,900 นะครับเนาะฮะ 3,000 นั่นแหละครับผมตีว่าได้ 3,000 นะครับเกมใหม่ก็ประมาณนี้พี่น้องไปแยกย้ายกันครับผม